สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่สี่มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะพี่น้องเนาะนะครับผมตามใดก็จะตามให้ทันทีตามบ่ได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี นำนะครับผมคลิปนี้นะครับดอลลาร์ก็มีตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมนะครับมาบอกมาเรามาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับเป็นที่น่าเสียดายพี่น้องตัวเลขของพ่อช่างคมก็ หลุดไปนะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับตัวจับคู่นี่นะครับผม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เป็นไฮมาวิ่งหนึ่งกับสองเข่าแต่เลขวิ่งนะครับวันนี้เขามาตามกันต่อกันแล้วกันพี่น้องนะครับผมบ่ต้องเสียเวลากันโดนเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนกันเลยนะครับดอลลาร์ได้มาแล้วนะครับทางทีมงานได้ นำส่งมาให้นะพี่น้องนะครับขึ้นหน้าจอมาเลยก็แล้วกันนะครับผม นี่ครับ อ่าขึ้นหน้าจอมาแล้ว ตัวเลขของพ่อช่างคมนะครับก็ยังให้เป็นเลขวิ่งแล้วก็เลขจับคู่คือเก่านะครับผมเดี๋ยวดอลลาร์สิลอกให้เบิ่งไปนำกันนะพี่น้องเนาะนะครับผม บ่ต้องเสียเวลากันโดน พ่อช่างคมดอลลาร์เขียนว่าพ่อช่างคมด้วยพี่น้อง งวดวันที่ สิบหกมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม คุณพ่อเพิ่นให้มานะครับเลขวิ่งเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เลขติดและพร้อมตัวจับคู่ ครับผม วิ่ง สี่นะครับผม กับห้า ครับ เลขติดนะครับเลขติดของคุณพ่อเพิ่น มีเก้า มีศูนย์ มีหนึ่งนะครับผม จับคู่ให้หกคู่หกชุดเหมือนเดิม นะครับ จับคู่ให้ก็มี สี่ศูนย์นะครับผม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้านี่ครับผม แล้วก็ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้านะครับ คุณพ่อเพิ่นให้เป็นชุดสามตัวมาพร้อมพี่น้องนะครับ ชุดสามตัวเม็ดเดียวนะครับ แปดห้าหนึ่ง นี่ครับผมตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมนะครับ มักชอบจังไดพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมคันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหลายกว่านี้นะครับผมสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานที่เพิ่นไปถ่ายทำนะครับผมส่วนดอลลาร์ก็ได้เพียงตัวเลขแนวทางเท่านั้นนะครับมาบอกมาเล่ามาบอกให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับอาจจะบ่มีรายละเอียดหลายพี่น้องนะครับผม นี่ครับ ไปฟังนะครับว่าคุณพ่อคุยอย่างแน่กับทีมงานเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่อยากรู้รายละเอียดหลายนะครับผมอยากเห็นตัวเลขเร็วๆไวๆนะครับสามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางเด้อพี่น้องนะครับต้องขอบพระคุณนะครับทางทีมงานที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมแล้วก็ต้องขอบพระคุณพ่อช่างคมที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องแล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้านะครับว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ